เจนี่ถึงกับงง ทำไมเอพศินพูดกำกวมบอกคิดเกินเพื่อน หลังจากที่นักแสดงหนุ่มเอพศินเรืองวุฒิได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวคราวความสัมพันธ์กับนางเอกสาวเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณในทำนองว่า ยอมรับว่าคิดเกินเพื่อนกับเจนี่ และกลายเป็นประเด็นฮือฮาไปวันก่อนนั้น ล่าสุดเจนี่ได้ฤกษ์ให้สัมภาษณ์เคลียร์ถึงเรื่องนี้บอกยอมรับว่า งง อย่างที่ทุกคนก็งง ไม่เข้าใจว่าทำไมเอพศินพูดไปแบบนั้น และอยากให้ฝ่ายชายให้เกียรติตัวเองอย่างที่ตัวเองให้เกียรติทุกคนด้วย พร้อมกับบอกชีวิตทุกวันนี้มีแค่ลูกเท่านั้น ข่าวกับเอพศิน เจนรู้จักกับพี่ๆหลายคนในวงการ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นมารยาทที่เราต้องคุยกับทุกคนอยู่แล้ว แล้วเจนก็ทำเหรียญหลวงปู่ศิลา เจนก็ใช้ทีมของพี่เอ ถ่ายทอดเหรียญออกมา เพราะฉะนั้นเจนว่ามันเป็นการคุยเหมือนตามมารยาทมากกว่า คลิปที่เขาให้สัมภาษณ์ก็ฟังแล้วเจนก็งงๆเหมือนกัน เหมือนที่คนอื่นงง ถ้าคนอื่นจะเข้าใจผิด เจนว่าวันนี้เจนชัดเจนกับคำพูดแล้ว การที่พี่เขาจะพูดอะไร เขาก็ต้องให้เกียรติเจนี่ เพราะเจนก็มีลูกแล้ว เหมือนที่เจนก็ให้เกียรติพี่ๆในวงการทุกคน จุดโฟกัสตอนนี้คือลูกเท่านั้น ไม่มีอะไรในชีวิตที่มีความหมายมากเท่ากับลูกอีกแล้ว ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ